สวัสดีค่ะแม่พี่น้องสุขทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยลมแห้งป้าดาพาลงมาหาปลาข่อนค่ะ จากติดงาน แข่งกีฬาเนาะค่ะเนาะ ว่างแล้วค่ะ พามาหาปลาข่อนค่ะ น้ำทงน้ำทาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง บ่ได้ออกมาหลายมื้อแล้วค่ะ กลับไปลุยนำป้าดาค่ะ ได้ยินเสียงบอนถวดๆอยู่ไกลๆนี่แหละค่ะ มาค่ะไปลุยนำกันค่ะ อากาศหนาวๆค่ะพี่น้อง ค่ะ อยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องนี่ อยู่ข้างคันนาหกๆนี่แหละ ได้ยินเสียงบอนอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะลงไปลุยนำป้าดาค่ะ ค่ะพี่น้อง ปลาค่ะ ปลาหลายหลาย ปลาค่อน้อยตัวงามๆเลยค่ะ เอ้ย เข้าตาพี่น้องซะเด้อ อย่างน้ำกล้องค่ะพี่น้อง บ่มีมือกล้องคือเพิ่นเนาะค่ะ มันขึ้นมาถึงโคก มันขี้ตม เดี๋ยว ไป ตัวบักใหญ่เลยค่ะ ว้าว ปลาค่อใหญ่ ปลาข่อนเลยค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย เกือบจะออกมาบ่ทัน <laughs> นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ปลาค่อน้อยหลายค่ะ โอ้ ปลาดุก ใส่ถุงมือจับปลาบ่ถืก เออ พอค่ะ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย โอ้ สองตัว ว้า หลาย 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 เอาไปซ่อนอยู่ในป่าเฟียงหมด โอ้ย ปลาค่อใหญ่มันอยู่นี่เอง ปิดแสงอาทิตย์กัน พี่น้องเอ้ย ตัวบักงามเลย อุ้ย นี่ นะ ใส่ไป ให้มันใหญ่ก็ใส่เข้าไป อีกค่ะ ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้โห ปลาที่นี่ โอ้โห เข็งก็เข็ง สะ สะ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย ถุงมือจับปลาบ่อยู่ <laughs> ค่ะพี่น้องจับปลานำป้าดา ปลาค่ะ ปลาค่อน้อย เราก็ได้เก็บปลาค่อน้อย ตัวส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ตัวปลาค่อน้อย โอ้ย เนี่ย กองกันอยู่เพียพี่น้อง ตัวปลาค่อน้อย ก็บกดีๆ นี่แหละค่ะ บกค้ำโต ค้ำโต โอ้ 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 เนี่ย ไหลลงมา โอ้ โอ้ นี่ ตัวใหญ่ๆ ก็มี บนนี้มีไหม ออกมายังนี่ โอ้ย ปลาค่อน้อยไหม หลายคัก ปลาค่อน้อย โอ้ โอ้ ปลาดุกอุย นี่ค่ะ ปลาข่อนนะคะเนาะ อันนี้ปลาตัวใหญ่เนาะค่ะ เราใส่นี่ไว้ ค่ะพี่น้องหาต่อ <coughs> นี่ค่ะ หม่องนึงค่ะพี่น้อง ปลาข่อน ปลาข่อน นี่ค่ะ แตกสดๆ อยู่ เอาจังใดนี่พี่น้อง โอ้ ไป คอมันแล่นขึ้นโคก โอ้ คอมันเต้นขึ้นโคก หลายแท้ โอ้ย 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 ปลาแล่นขึ้นโคก ปลาแล่นขึ้นโคก พุ้น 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 โอ้ย พี่น้อง ขอประดับ แตกสวด สวด สวด โอ้ ปวด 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 เขามาแล่นขึ้นโคก ปลาค่อน้อย พี่น้อง ปลาค่อนำป้าดาเด้อค่ะ นี่ เอ้ย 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 ปลาไหลน้อย ไปไวไว นี่ ปลาค่อน้อย ไปละ เร็วแท้ เอา ออกจากวิ่งไปเฉย โอ้ย พี่น้อง ปลาข่อน ปลาข่อน ปลาค้อตัวงามๆค่ะ เดี๋ยวเสียวใส่นี่ อ่ะ เดี๋ยวกลับก่อนค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่โดนแล้วค่ะ เอาพอกินแล้วก็กลับค่ะพี่น้องค่ะ นี่ปลาข่อนค่ะ ปลาค่อค่ะ นี่ปลาค่อน้อย แต่รุ่นนี้หลายค่ะพี่น้อง เอาไปปล่อยสร้างปลา เดี๋ยวมันรอดนะคะ โอ้ ได้หลายแล้ว โอ้ 3 โล 4 โลแบบนี้ค่ะ จะมากินนะเนี่ย อ่ะ มากลับแล้วค่ะพี่น้อง หลายแล้ว ได้พอกินพออยากแล้ว ขี้ตม <laughs> มุ่นไอ้ปุ้ย แต่ว่ามุ่นไอ้ปุ้ย ล้างก่อน ยังหลายอยู่ค่ะ มื้อหลังมาเอาใหม่ค่ะพี่น้อง น้ำยังหลายอยู่นะคะนะ โอ้ โอ้ หัว ยังอยู่นี่แม่นึงไปบ่ นี่ ใส่ พอหน่อยค่ะ อุ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ ตัวงามๆเลยค่ะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าฟ้าว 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 นี่ค่ะ แต่รุ่นเดียวกัน เฮ้ย ปลาค่อน้อย ก็ต้มดีๆ นี่ ใส่ถุงเลย <laughs> พอหวิดมือนี่ <laughs> พุ่น เต้นอยู่พุ่น แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พอได้กิน มื้อหลังมาเอาใหม่ หยุด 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 เป็นปลาค่อน้อย กุบกับ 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 เอา หมดแล้ว นี่ออกจากกะต่ากันยัง โอ้ หลายอยู่ค่ะ ไปไม่มาแล้วค่ะพี่น้อง กลับแล้ว กลับแล้ว อันนี้ฮวงข้าวค่ะ เราจะเก็บไข่ไก่หลายค่ะ ทางไหนเนาะนี่เนาะ น้ำเย็นเย็นพี่น้อง เบิ่งแหน่ มุมแรงบ่นี่ โอ้ย ย่างมาบักไกลเลยค่ะ นี่บัว ลงเอาบัวไปแกงก่อนค่ะพี่น้อง ไปกินแกงสายบัวเนาะ บัว สายบัว สายบัว นี่อาหาร อาหารปลา เอ้ย น้ำเย็นคัก <laughs> น้ำเย็นคักพี่น้อง โอ้ สายอวบๆ น้ำจะมาเย็นแท้ วัด สิหาสายแกงอิ่มเด้อพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย บ่ถึง บ่ถึง <laughs> ถึงเอาขา ใส่ขาดึงเอา คักบ่บาดนี่ อีก เอาขาดึงเอา ขาจ้อย โอ้ คักเลย เอา อันนี้ พอแล้วค่ะ อันนี้บ่เอา ตัวนี้แก่ แก่ นี่แก่ไม่เอา โอ้ย งามค่ะ ค่ะพี่น้อง <laughs> ล้างให้สะอาดเนาะ บ้านแล้ว แล้วค่ะพี่น้อง ไหนค่ะ อันนี้ปลา ปลาเข็งหน่อย นี่ตัวใหญ่อยู่ในกระตาพี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ผมแล้วค่ะเนาะ ตัวใหญ่ๆ อยู่นี่ค่ะ ผลงานวันนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์จ้า แวะมาให้กำลังใจช่องป้าดาบ้านทุ่งค่ะ พาหาอยู่หาอยากนะคะเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดปลาร้าค่ะ สวัสดีค่ะ